สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำแพนเค้กค่ะ
ถูกต้อง
แล้ว
มี กรรไกรมีช้อนมี กรรไกรมีเนยมีนมมีไข่ มีจาน
นี่อะไรอ่ะ
นี่คือแป้งแพนเค้ก
ระวังระวังใส่ไข่เหรอ
แล้วนี่ก็คือกะละมังแล้วนี่ก็คือที่ตีไข่ หมดแล้ว
อ่ะปีซังเอาไข่ตอกสิ
ไงแป้ง ระวังมือ
อีกนิดนึง ค่ะ
เราใช้แป้งมะนาวนี้นะคะ
เพื่อนฟ้าดูเลย เย้ มา ปอเหรอปอได้แล้วเหรอ
แล้วก็ เราเอา ไข่ลงใส่ลงไปนะคะ มันละลายค่ะ
นี่กินไม่มากเลยอ่ะ
หอม
หอมมากเลยนะกินเลย
ฮะใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่เค้กนี่แหละ เจนอีแล้วมันจะไม่ใช่เค้กนะ ทำไมอ่ะ
ใช่
ใช้มาพอนะเดี๋ยวเย็นมาหมดนะ เจ้าจะเบา
ทำไมมันยาวอ่ะ
มันใกล้จะเข้ากันแล้วไง
ฟ้าสู้สู้ฟ้าสู้สู้
พอยัง
พอแล้วค่ะ
มันถูก คนมาฝ่ามันจะเข้ากันนะคะ
เหมือนน้ำฟ้าเป๊ะเลย มันก็เหมือนน้ำฟ้าเลยเนี่ย ว่ายเจ็บมาก
ตอนนี้ปลูกผสมเข้ากันแล้วค่ะ แม่ลองชิมดู
ตอนนี้ก็ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนยลงไป
แม่ ได้
อันนี้แพนเค้กก็เริ่มถ้าเกิดเป็นฟองอากาศรูๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันก็จะเริ่มสุกนะคะ
น้องพี่ชามาเล่นลูกบอลกัน แพนเค้กของเราสุกแล้วค่ะน่ากินมากเลย
ต่อไปเราทำอะไรต่อดี
โรยช็อกโกแลตลงไป
โอเคโรยเลยค่ะ
แม่นี่แพนเค้กของหนูอ่ะ
ใช่โอเค
แพนเค้กของหนู ลองชิมก่อนค่ะ เรามาลองชิมก่อนนะคะว่าอร่อยเปล่า ไม่ออกอ่ะ
กินดิ
อ้าว อร่อย ตาลากิมา โอเค